เทวดามาโปรดแล้ว เทวดา น้อยใหญ่มาแล้วทั้งบริวารมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดามาแล้วอ้าว เมตตาแล้ว สาธุสาธุท่านเทวดามาแล้ว อ้าว
คิวที่หนึ่งครับ
คิวที่หนึ่งเชิญเลยค่ะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ปัญหา
ชื่อพันเลิศพัชชัยวุฒิกุลครับ ปัญหาคือการงานการเงินติดขัด
พันเลิศมีปัญหาอะไร
เสียงมันจะได้ดังขึ้นมันจะได้ไม่อู้ ครับผม ขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
การงานการเงินติดขัดครับ
การงานการเงิน ได้ทำ มีเรื่องแท้งมาหนึ่งคนไม่มีเจตนา
ครับหลุดหนึ่งฮะ
ท่านเทวดา เด็กแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคน ทำให้การงานการเงินติดขัด สุขภาพโอเคป่ะ
โอเคครับ
สุขภาพโอเค เด็กที่แท้งยังอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
เด็กแท้งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังอยู่กันนั่นแหละนะ ยังไม่ได้ไปไหนหรอกเอ่ย
ทำให้การงานการเงินติดขัดหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละนะ ถ้ามีเด็กแล้วนั่นราคาอย่าหวังเลยนะจะมีความสุขกัน
อ้าวยินดีจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ยินดีครับ
ยินดีจะให้เด็กไปเกิดเลย
เด็กกี่คนกันเล่า
เด็กแท้งธรรมชาติหนึ่งคน
คนเดียวครับ
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
15 วันเลยนั่นแหละ
พร้อมเมื่อไหร่จ๊ะ
อย่างช้า กลางเดือนมิถุนาครับ
มิถุนา
ครับ
กลางเดือนเหรอ
ครับอย่างช้า
มิถุนายนกลางเดือนอาจะมาบวชให้ขอ
ครับหลวงตา
ผู้ชายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเบิร์ดครับ
เบิร์ด
เบิร์ดที่แปลว่านก นกที่บินได้ไกล นกจะไปด้วยใจ บินได้ไปก็เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ดแบบเบิร์ดเบิร์ดตามนี้ ทำให้เขามีปัญหาหรือเปล่า นิดหน่อย
ครับ
เขาพร้อมจะให้ไปเกิดแล้วกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินผัดเผ็ดปลาดุกครับ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ครับ
อะไรอีกอย่างหนึ่ง
กินได้นะหลวงตาผักกะเพราก็ได้ครับ
กะเพราบวกกะเพราอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน
ผักกะเพราทะเลนะหลวงตามันถึงจะอร่อยนะ
กะเพราทะเลตามนี้
แต่ไข่ดาวแต่ไข่เจียวอะหลวงตา
ไข่ดาว
แล้วก็มีน้ำแกงจืดนะหลวงตา
แกงจืด
ครับ
น้ำแกงจืด
ครับ
อ้าว น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ก็ได้นะ
อ้าวเสื้อผ้าเอาอะไร
เสื้อผ้าเอาครับ
ใส่อะไรดี
ชุดนักร้องได้ไหมหลวงตา
นักร้องเลยเบิร์ดเบิร์ดเหรอ
ครับเบิร์ดครับ แต่เราจะไม่ลอกเลียนแบบใคร เป็นสไตล์ของเบิร์ดเอง
เอาตกลงรู้ป่ะเนี่ยเพื่อนนักร้อง
เดี๋ยวไปถามดูครับ
เอาเดี๋ยวไป search หาดูแล้วกัน
search หาดู
ครับ
ของเด็กใช่ไหมครับ
มีเน็กไทมีอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกนักร้องลูกทุ่งอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ
ไม่ใช่หลวงตาแบบนั้นมันเชย
เชยเหรอ
ครับ
นักร้องเกาหลีอ่ะ
แล้วแบบไหนอ่ะ
โอ้ยเสื้อยืดพับแขนกางเกงยีนขาดเสื้อเชิ้ตมีกีตาร์ตัวหนึ่งหลวงตา
อ๋อ อัศนีและวสันต์งี้เหรอ
ประมาณนั้นแหละครับแต่เราจะไม่ไปลอกเลียนแบบใครไงหลวงตา
เอาแบบกลางๆตามนี้
เล่นตาดำก็ได้แต่จะไม่ใส่ร้องเพลงเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราเป็นคนตาบอดแล้ว
เอาแว่นตาดำอีกอันหนึ่ง
และมีกีตาร์เลยนะครับหลวงตา
กีตาร์เด็กตืดตืดตืดกีตาร์เด็กอันหนึ่งอ้าว โอเคชุดนักร้องพร้อมกีตาร์
ครับ
ตามด้วยปล่อยสัตว์
คือไม่ต้องหรอกนะครับหลวงตาเพราะว่าใช้เสียงสดเลย
เสียงสดเลยเหรอไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องเลยครับ
ดีมากอ่ะ
เราเป็นตัวเราของตัวเราเอง
แสดงว่ามีความสามารถพิเศษไม่ต้องอาศัยเครื่อง
เยอะเลยหลวงตาอยากฟังไหมอ่ะ
ยังตอนนี้กำลังปวดหัวอยู่
อ๋อไม่เอาสักหน่อยนึง
ใจเย็นๆเดี๋ยวไปเกิดเลยแล้วไป ซ้อมร้องเลยปล่อยสัตว์
ไปครับ
เอาอะไร
ปล่อยปลาไหล10 ตัวกบสัก3 ตัวก็พอครับ
หลายสิบกบสาม อ้าวสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
bye bye เจอกันมิถุนายน
มิถุนาเลยเหรอ
มิถุนาเลยใช่ไหม
อย่างช้าครับอย่างเร็วก็มาก่อน
อย่างช้าอาจจะมีเร็วกว่านั้นอีก
มาเร็วๆต้องดีกว่านะ
ถ้างานเงินราบรื่นมีโชคมีลาภอาจจะรีบมาเลยตามนี้
มาเร็ว
เหรอ
ถ้าไม่มีก็รอเก็บตังค์ก่อน
อ๋อต้องรอเก็บตังค์ก่อนเนาะ
ต้องเก็บแต่ตังค์หายากจะตาย เข้าใจยัง
ครับ
ไปลุ้นๆกันหน่อยบ๊ายบายไปได้
แล้วหนูไปเปิดหมวกช่วยก็ได้นะหลวงตานะ
เอาอย่าพึ่งเอาทีละอย่าง
เหรอ
ตามนี้เดี๋ยวเขาจัดให้มิถุนายน
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
จ้าโชคดี
ไปครับ